สวัสดีครับผมนายปองภพ จำปาเกตุกุลนะครับ รหัสนักศึกษา 5401001621121นะครับ วันนี้ก็จะมาทำการประกอบส่วนหน้าของจักรยานนะครับ ใจเย็นนะครับ เสร็จแล้วก็เป็น assembly นะครับ อ้าว งงนะ อะไรวะ โอเคครับ แล้วก็ insert จะทำตัวอื่นก่อนนะครับ แต่ว่าต้อง insert เอา mirror มาก่อน เดี๋ยวมันใส่ไม่ได้ แฮนด์จักรยาน กิบมือจับ แกนคอหมุนจักรยาน ก็ คอจักรยาน นะครับ ฟิกมันนะ โอเค ครับ ต่อมาก็ copy กิบมือจับมาครับ แล้วก็หมุน โอเค เสร็จแล้วทำการเมท ก็ขวางก็เกิน เอาใหม่ครับ เมท อันนี้เฮ้ย กับแฮนด์นี้ครับ ไม่ได้วะ มา เห็นนะครับ อย่างนี้ ให้ coincident กัน อย่างนี้ นี่นะครับ coincident กัน โอเค ต่อมา ให้เรา mate นี่นะครับ coincident กัน เราจะเห็นว่ามันเลื่อนขึ้นเลื่อนลง เลื่อนซ้ายขวาได้เราก็ไป mate ที่ plane ของ คอจักรยาน ซึ่งคือ plane right plane กับ แฮนด์จักรยาน right plane เหมือนกันให้ coincident กัน เสร็จแล้วให้ mate top plane กับ top plane แฮนด์กับ top plane ของคอจักรยานให้ parallel กันนะครับ โอเค ตอนนี้ก็จะได้แฮนด์เรียบร้อยแล้วครับ ต่อมา เราก็มาประกอบ ในส่วนนี้ นี้ concentric กันแล้วก็ อยู่นี้ อยู่นี้ให้ coincident กัน ก็ โอเค ต่อมาให้ insert ตะเกียบคู่หน้า และ insert ตัวประคองสปริง insert สปริง นี่ ทำการ copy สปริงครับ อย่างนี้ แล้วให้ <coughs> mate สปริง right plane ของสปริงกับ right plane ของตะเกียบคู่หน้า1นะครับ ให้ coincident กัน ก็ right plane ของ สปริง2กับ right plane ของ ไหนวะ mirror ตะเกียบคู่หน้านะครับ เมาส์เป็นไรวะ coincident กันนะครับ นี่ต้องอยู่อันนี้นี่หว่า สักหน่อย อ๋อ โอเค mate plane ด้านหน้าของสปริงนะครับ กับด้านหน้าของ mirror ตัวนี้ front กับสปริง ตัวไหนวะ นี่มันสปริง2ครับ ว่ามันต้อง coincident กัน เอาใหม่ครับ โอเค ก็ ตะเกียบคู่หน้า สปริงหนึ่ง front plane front plane ให้ coincident กัน โอเค ผม แล้วเราก็ coincident front plane ของ สปริงนะครับ front plane ของสปริง กับ ไม่ต้อง ก็ทำการสวมนะครับ เมต ที่ผิวนี้ กับ บนของสปริง แล้ว เมตให้ เส้นนี้กับ concentric กันนะครับ โอเค และ ที่ผิวนี้ กับผิวบนของสปริง อ๋อ ผมลืม tangent ตรงนี้ครับผม กับหัวทำ tangent กันโอ้ ก็ นี้กับผิวบนสปริง tangent กันเหมือนกันครับผม โอเค เราค่อยมากำหนด ผิวนี้กับผิวบนสปริง โอเค concentric กันนะครับ ก็ผิวนี้ กับผิวบนของสปริง tangent กัน โอเค ได้มาหน้าตาอย่างนี้แล้วแต่ว่า เห็นว่านี่ยังเอียงกันอยู่นะครับ เราก็ต้องมา ต่อมานะครับ
แล้ว
เราก็มา plane ด้านหน้าของ
ไม่มีตรงล้อล้อก็หลุดอีกคาน
ตะเกียบคู่หน้าหนึ่ง
แย่มาก
front plane
อ่ะครับ
กับ ตัวประคอง สปริง อยู่ไหน
โอ้ย
front plane ของตัวประคองสปริง
ไม่ก่อน
ให้ coincident กันนะครับ มีปัญหาอะไร เอาใหม่ เห็นไหม มันเป็นตัวประคองสปริง กับตะเกียบคู่หน้าหนึ่ง อะไรวะ มาครับ เมทระหว่างชิ้นงาน ตะเกียบคู่หน้าหนึ่งตัวนี้ตัว front plane กับ front plane ของ ตัวประคองสปริง ให้ parallel กัน ตกลง โอเค แล้วก็ front plane ของ ตัว mirror นี้กับตัวประคองสปริง นี้ให้ parallel กัน โอเค เรียบร้อยครับผม ต่อมา ให้ mate ระหว่าง นี่กับ นี่ concentric กัน แล้วก็ ผิวนี้ กับผิวนี้ coincident กันครับ โอเค เราก็จะได้มาเป็นอย่างนี้นะครับ ลักษณะ ครับ จากที่ผมเลือกขนาด น็อตและสกรูตามต้องการนะครับ ผมก็จะมาทำการประกอบ เมทนะครับ ที่ผิวสัมผัส ตรงนี้ ท่านนี้นะครับ โอเค สีเด่นกัน
อ่า
และ ผิวของ ตรงนี้นะครับ กับตรงนี้ เราสีเล่นกันเช่นกัน แล้วก็ผิวของ ตรงนี้ นี้ กับตรงนี้นะครับ เราสีเล่นกัน อันนี้เกิดจาก ความบกพร่องของ พวกแบบจักรยานนะครับ ที่ทำให้ สกรูตัวนี้ใช้ไม่ได้ เอามาโหลดผิวตรงนี้แทนครับ ก็ ตรงนี้ครับ โอเค นี่ ก็ตรงนี้ครับผม โอเค ก็จะได้มาเป็นลักษณะนี้ ต่อมาครับเราก็ insert เอา โครงล้อมานะครับล้อหน้า โอ้ ก็ทำการประกอบ เมตระหว่างผิวนี้ กับผิวนี้นะครับ โอเค เสร็จแล้ว เมตระหว่าง ผิวนี้ กับผิวนี้นะครับ ตกลง โอเค ต่อมาเราก็จะมาทำการ insert ยางนะครับ ครับผมขอแก้เป็นน็อตที่ไม่มีฐานรองแทนแล้วนะครับ ก็เมต ผิวนี้ ผิวนี้ครับ โอเค โอเคครับผม ครับ ผมก็ใส่ยางเรียบร้อยนะครับ เห็นว่าแนบกันสนิทนะครับผม ครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ